ก่อนจะไปรับชมคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง teeranan kw ด้วยนะคะ
ไปหน่อยพี่จอง
ไม่ได้มุสาวาพา
ไม่
อ๋อ
รอทองสร้าง
มาเขาเจอนั่ง
รอทองสร้าง
จะทำผมเร็วๆ
แต่รอทองสร้าง
ใส่สโลงให้มันแล้วก่อน
อุ้ยอย่าอย่าเหตุ
นั่งมันสีบอทันเวลามันเหลือเวลาอีกชั่วโมงเดียวนี่
อย่าอย่างใส่ อย่าไหลกัน
ไปเคาน์เตอร์เร็วๆลูกว่าเอา
นั่งเร็วๆ
ฝ่าๆนางเร็วๆใส่ผมให้เร็วๆบัทัดลูก
นั่งลง
พี่น้ำมีปลั๊กไฟไหม
เพิ่นเอา
ไปยังใส่หัวอยู่บ่เดี๋ยว
พี่น้ำมีปลั๊กไฟไหม
ผมแป้งไปใส่หัวอีก
ไม่มีไม่ได้เอามา
ป๊าด สิบริษาหัวก่อนทันทีหัวนี้
มีได้มุกสาวาปึ้ง
ผมก่อนแป้งของลูกผมเจงนี่นะ
อ๋อขอไปเนี่ยจะเปลี่ยนชุด
มึงมึงมึง
ไปหลอดไป
บอบ่เอา
แต่ยกขาขึ้นไหม
คอปเตอร์สาผมไม่โอสายูพี่น้องคือน้องน้องลินซื้อครับน้องลินน้องเอาแป้งมา
ยกขาขึ้นยกขาขึ้น
น้องเอาแป้งมาใส่หัวซื้อนะครับ
ยกขาขึ้นเออ
น้องน้องเอาแป้งมาใส่ผมเฉยๆ เพื่อนลินตามภาษาเล็กน้อยเพื่อนนั่นแหละพี่น้อง
อ่ะนั่งลงมาเนี่ย
จะว่าผาก
เอาชุดสีอะไรอ่ะพี่จอง
จะว่าผากเข้ามาแน่จะว่าเอายังแน่
เงยหน้าขึ้น
ฟังสโลง
เงยหน้าขึ้น
เออพาสโล
พี่จองใส่ชุดสีอะไร
น่าจะสีขาวแหละอืม
มาเนี่ย แต่อย่างเดิมมาเนี่ย
โอ้ยพอไหร่เห็นบ่ไปใส่ผมขาวเลยบ่นี่บ่บอกเออเห็นบ่น่ะ
เป็น ก็บอกว่าพี่ต่อทำให้ตัว พี่ต่อกับพี่แจง
เงยหน้าขึ้นเงยหน้าขึ้น เงยหน้าขึ้น
มันมีเขาสถานีใต้ยังสี่
เห็นบ่แบบแผงมาใส่มันก็เลยขาวเลย
หนูจะผมขาวเหรอลูก
ฝั่งนี้ก็เป็นน้องซีแกม
ก็ฉันก็ไม่ได้ใส่ผมเขาตลอดเนี่ยแต่ว่าฉันจะเปลี่ยนจากส้มใส่สโลงแทนสโลงพนักงานเลย
หนามากเราต้องรอน้ำขาว
<laughs> น้ำตาลมาแล้วน้ำตาลขายบัตรเลยครับ
พี่ลำโกงมาเปลี่ยนชุดหน่อยนะ
น้ำตาลเอสแตมใส่ช่วยไหน
ใส่ชุดนี้ได้ไหม
ได้ได้
เส้นไหนเส้นไหน
คือว่าเวทีบสว่างบ่เมื่อนี่
แมว
ไม่มีแน่เสร็จเลย
เวทีใหญ่บ่
ทำดีครับผม
ซีซี่ขายบัตรหน่อยลูก
ขายรอบที่สิบล้านนะคะ
อย่าลืมซื้อบัตรนะคะทุกคนหนึ่งร้อย
ก็นั่นบอก ไม่เอาเลยบอก
ไม่หมายถึงว่าไหนล่ะ
ใช่ครับน้องยูริก็คือต้องจ้างเพิ่มนะครับสำหรับถ้าเจ้าภาพท่านใดต้องการน้องยูริมาร่วมงานนะครับเจ้าภาพท่านใดต้องการน้องยูริมาร่วมน้
อยู่ใส่น้ำ
เก่าจัง
ำต้องการมาร่วมงานก็คือต้องจ้างเพิ่มนะครับน้องยูริก็คือ
เป็นศิลปินเดียว
ต้อง เป็นศิลปินเดียวนะครับ สำหรับผู้ใดที่ต้องการน้องยูริเจ้าภาพท่านใดต้องการก็คือต้องจ้างเพิ่มนะครับ
เอาใครใครเปิดน้ำไว้
นะครับพ่อแม่พี่น้อง
วันนี้มาขายบัตรขายตั๋วพรุ่งนี้น่าจะมีทีมไลฟ์
เขาต้องเปิดน้ำไว้ทำไม
พรุ่งนี้น่าจะมีทีมไลฟ์นะครับจากบ่าวบ่าวภูไทยแต่ว่าน่าจะเป็นกลุ่มปิด
ค่ะ
เอาไว้แบบนี้เลย
นะครับก็คือเป็น อี พี ที่สิบเอ็ดนะครับ
ไปหน่อยค่ะ
แล้วมันจะ
อีพี ที่สิบเอ็ดก็คือ on tour อี พี ที่สิบสองก็คือเป็นหนังผีนะครับผู้ใดเขามาอีกวันนี้ว้าววิทยามหาป้อน
มีน้ำบ่สิกินยา
ในห้องน้ำไรอยู่ไอ้
โอ้ยก็บ่แม่นน้ำจังซั่น
นี่น้ำเปล่านี่บอก
โอเค
ตามพี่ขอเข้าหน่อย
เอาน้ำเปล่า
เขาจะเปิดน้ำ
มาแล้ววิทยามหาปอน
เขาเปิดเขาบอกปิดน้ำ
ใจไหมบอก
ข่อย
ถ้าสมมติว่าเราล้างอะไรเสร็จแล้วก็ปิดน้ำ
สิกินยา
รู้กับพี่ขนาดนี้กินนี่ยังอ่ะ
ยาเกี่ยน ตาอยู่ซื่อตาไอ้กับบ่วง
โอ้
แผลตาย
ก็
อะไรอ่ะ
จักว่าแพ้หยังแต่ว่า
โอ้ยมีวิตามินซีไหม
อันบัดทีนี้ ท้องก็ยังเจ็บอยู่คือเก่าอยู่
มีอะไรที่มันช่วยชีวิตหนูได้บ้าง
เป็นไงนะครับอาการมหาปอน เจ็บท้องบ่
ก็ยังเจ็บท้องคือเก่าอยู่แต่บ่อยากเข้า
วางไว้พี่เต็มอยู่ในห้องน้ำ
บ่อยากเข้าห้องน้ำถ้า
พ่อพ่อ
ถ้าเข้าห้องน้ำแล้วมัน
พ่อปอน
โอ้ยอยากนอน
พ่อปอนเป็นสีเขียวบ่ ทายออกมันเป็นสีเขียวบ่
ไล่สดอยู่ลูกไล่สดอยู่
ยาหล่ะจะเสียไปใส่
ตอนที่ปอนบวมบวมไหมคะ
ได้ไหม
มหาปอนมือนี้เพิ่นเจ็บท้องนะครับมหาปอน น้องน้ำตาลเป็นยังไงบ้างอาการดีขึ้นไหม
เออลาก็เป็นเรื่องคุณอยู่
ไม่เป็นอะไรแต่ว่ามันเหนื่อย
ฮะ
มันเพลีย
แต่ว่ามันแหงบ่อันนี้
มันเพลียใช่ไหม
เนี่ย
เพลีย
วีเปอร์เซ็นต์มี
ย้านว่าสิเป็นถ้ามันเพลียแล้วมันมีท้องเสียร่วมด้วยย้านมันเป็นอาการประมาณ
กระท้องเสียกระท้องเสียขี่สองรอบแล้ว
ย้านมันเป็นอั่นอาการโควิด
วันนี้เข้าน้ำสี่รอบแล้วอ่ะ
บางคนถามว่าคุณครูชินจังท้องเสียกับเพื่อนไหมเป็นกับเพื่อนไหมคือจริงๆแล้วครูชินจังแบบเป็นเป็นหายหายมันก็เลยแยกบ่ออกว่าเป็นเพราะอีหยัง
อ่า
เพราะว่าสิไปหาหมออยู่แล้วแมนเพราะว่าครูชินจังผมเหมือนกับแบบว่ามันมันมัน
ไม่รู้ว่าแพ้ไหมเพราะว่า
ลำไส้มันแปรปรวน
เพราะว่าเป็นอย่างนี้อยู่ทุกวัน
อืมเพราะว่าผมมันลำไส้แปรปรวนวันที่ยี่สิบเก้านี่หมอก็นัดผมก็ต้องกลับมาหาหมอนะครับแต่ว่าวันที่ยี่สิบเก้ามีงานก็เลยบ่ได้มาเพราะว่าวันที่สองว่างก็เลยเลื่อนนัดไปวันที่สอง
แค่แม่นมื้อนี้แต่งหน้าข้อยบ่ทันไปแต่งหน้างานเด้อเพลียหลายอยู่
โอเคโอเค
ขอนอนก่อนได้บ่
สิฮอดคิวแล้วเนี่ยสิไปนอนหยัง
โหนอนนี่แหละ
แต่ว่ามื้อนี้สคริปต์
เหนื่อยอ่ะ จักอีหยัง
คือตัวมันปลอม
กำลังว่า
เสียแรงที่น้องได้รอ
แต่ว่าซี่แกมนี่เริ่มอารมณ์ดีแล้วที่นี่
อือข้อย
มือไหนมันอารมณ์ดีสิแก็บนะ
อารมณ์แปรปรวนมาตลอด
นี่ล่ะล่ะเป็นเด็กน้อยก็อันเลิศอารมณ์ดี
อ่ะ
อ่านเราเลยนะแม่ จะหันไปทางอื่น
ตอนนี้แต่งให้เด็กอยู่นะครับแต่งให้น้องซีแกมแล้วก็แต่งให้น้องคอปเตอร์นะครับ
ไปอยู่เทิงเวทีท่าส่วงเอากันเด้อบัด
เติร์ด เติร์ดเติร์ด
มื้อนี้ศิลปินเฮากะสิเอ่อบ่มีแฮงแหน่จักหน่อยแต่ว่าน่าสงสัยดีนะมันเป็นเหมือนทั้งไข่นอนแล้วบ่ฮู้ว่าสาเหตุมันมาจากหยัง ตอนนี้เราไม่สามารถวินิจฉัยได้ว่าเกิดจากอะไรเพราะว่า ศิลปินเป็นค่อนข้างเยอะนะครับศิลปินเป็นค่อนข้างเยอะมันมันหน่อยที่ว่ามันต้องมีอย่างที่กินน้ำกันแน่นอนถ้าบ่ฮู้ว่ามันเกิดจากอีหยังเพราะว่าเป็นก็เป็นเป็นก็เป็นค่อนข้างที่จะเยอะท้องเสียน้ำตาลก็เป็นแม่นบ่ ผู้จัดการบ่นตั้งแต่มาฮอดพุ่นล่ะพี่น้องตอนนั้น
วันนี้น่ะหนูเข้าเมื่อวานวันวันที่ว่าเราตื่นมาจากงานอะไรใช่ไหม เขาหน้าแปดเก่ารอบป้าไม่ไม่ได้กินอะไรเลยไม่ได้กินแบบดีท็อกดีอะไรคือคือเขาห้องน้ำซะเนี่ย
อืม ฮะ แม่น
ตอนแรกอะห้องน้ำสามรอบไม่ได้มาเสาก็เลยก็เลยไม่ได้สงสัยอย่างพ่อก็จะบอกกันในกูปุ๊บก็เลยว่าว่าแล้วว่าเปียคือเขาห้องน้ำ
แม่น พี่ยามพี่น้ำของน้ำบ่
ไม่
เข้าอยู่อาบน้ำ
ปกติ
มันต้องกินชาเขียวนาฬิตาไม่เห็นมันถึงจะล้างลำไส้ให้
เว้ย อะไรมันลดหุ่นจ้ะหนู
แต่ว่ากินน้ำเปรี้ยวก็ดีเด้
เว้ยน้องเปียวยินไหนไปกู
กินน้ำเปรี้ยวยังขี้เลยอ่ะ
ไม่มันจะขับออกมาไงมันเป็นพรีไบโอติมันมีพรี
ใช่แต่ว่าเรา
เออ
ไบโอติก
กินตอนนี้ไม่ได้
ใช่กูหนูกินนมเปรี้ยวอยู่ดิ
เรากินตอนนี้ไม่ได้เรากินตอนนี้ก็คือ
ใช่ยาคูมันจะช่วยได้พี่จะชอบกินยาคูนะ
พูดจริงจังอ่ะ
หนูก็กินเหมือนกันเวลาผู้หญิงเป็นอันเนี้ยนะผู้หญิงจะชอบกินผู้หญิงจะรู้เลย
มันสีเพราะว่า
ใช่ไหมพี่น้ำ
ก็ละเอายาคูมาก่อน
นมเปรี้ยวยาคูมันจะมี
ใช่ไหมพี่น้ำผู้หญิงอย่างเราจะรู้เลย
มัน
แม่บอก
นะพี่น้ำ
จะมีพรีไบโอติก
แม่แม่ไปฝากตังค์มาให้
ว่ามันต้องกินแล้วมันจะได้แบบว่าทำให้อันนี้
ทำไมทำไม
คือตอนนี้เราไม่สามารถชี้แจงได้ว่ามันเกิดจากอะไรนะครับเพราะว่าข้อมูลจากสาเหตุต้นสายปลายเหตุ
น้ำ
ไม่น่าซีแกมสวยจังเลยอะ
ที่ดี นะครับ
ครับ
อืม
เตรียมยึดแล้ว
พี่น้ำแต่งหน้าให้หนูเหมือนซีแกมได้ไหม
อะไรนะ
เตรียมยึดแล้ว
ปีหน้าก็จะขึ้นมหนึ่งแล้วซี่แกมก็จะไปเรียนมัธยมแล้ว
แต่งหน้าให้หนูเหมือนซีแกมนะ
มีหยังนอกนอกจากโต๊ะจีนมันมีอิหยังที่กินร่วมกันอีกวะ
ที่แกมจะเป็นบ้าวแล้วเนี่ย
มันก็มีหลายอย่างหลายแนวอยู่
แต่ทีนี้เป็นขวดสีน้ำตาลนะแล้ว
ข้าวผัด ยำกระเพาะปลา
เงี้ยขอชิมตัน น้ำผึ้งบ่
อันนี้ไง โห
ตอนนั้นพากันเจนกินเสืออันเมนูเสือดาวลายโพดบอก
เขาเป็นเป็น เป็นก้อนหมู
แม่เสือสาว
เกี่ยวเหรอ
ไม่แกพูดเล่น
รับตารับตา
อ๋อ
กินร่วมกันเนาะกินทุกคน
รับตารับตา
ไม่ได้พูดกันเด้อ กินแก้วเดียว
อุปกรณ์อะไรไหมคะ
กินยาทันใจใส่น้ำปลาสันวายมาว่าเป็นยานแท้
บอกว่ารับตา ไม่นะ
ข้อยว่ามันบ่น่าสิเป็นโต๊ะจีน
ผมแต่ว่ามันใส่อย่างแบบถูกๆไปเนาะ
ตอนนี้เพิ่นเล่นหน้าจอเพิ่นกับว่าท่านแดนปิดไอ้ครีมผิวเล่นแล้วก็ไล่เบิด
ใส่ปะเนี่ย
สิไปหายาซื้อเกียรติอยู่อันงานแหม มันบ่มีดอก
เออ
ยาคู่นี่เป็นนมเปรี้ยวแต่ว่าคนกับซิมองมากินแล้วที่ในท้องเสียไทยคือจริงๆแล้วน่ะถ้าสำหรับอยู่ห้องหรือว่าอยู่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 หม่องที่สะดวกนะกินยาคูแล้วมันจะดีเพราะหนึ่งคือมันจะช่วยขับมันจะซอยขับพวก เอ่อสิ่งที่ไม่ดีออกมาก็คือมันจะมีพรีไบโอติก
อุ้ยเจ็บท้องเว้ย
ไปนอนไปนอน
ครับ
เอาเอายาคูให้พ่อพ่อ
ไปอ้ายแล้วเร็ว
ไป
ก่อน
ไปนอนหาไปอ้ายเด้อ
มามามา
ถ้าแต่งหนากันเถอะ
บอดิ ที่แกมรวมจะเราดีมาเต็ม
โอ้ยฉันจะเสร็จแล้วค่ะนี่
แล้วแล้ว
อย่าไปนะนี่แหละ
คอปเตอร์ไม่ต้องไปไหนเดี๋ยวขี้เกียจตามตัว
มาค่ะ
เด้อ
มานั่งยี่ฟังพี่มานั่งยี่ฟังพี่มานั่งยี่ฟังที่นอนเดี๋ยวมาเร็วๆเออโอ้ยทรงผมรอเถอะมือเนี่ย ปาดเอามาขายบัตรมาเนี่ยปาดคือทรงผมรอเถอะว่าเดี๋ยวเบิ่งดู
รออยู่ตอนนี้
แต่งตัว
เอามายืนขายบัตรอยู่เส้นนี้ด้วยเนี่ย
ตัวแต่งตัวอันนี้ขึ้นเพลง
มา
พอถึงงานก็คือ
เหรอ พี่อะ
ขายบัตรอยู่นี่อ่ะ
นี่สลุงเจ้าสินเจ้า
ผม
ใส่
สลุงมาเที่ยว
แตกออกมา
อ่ะเอาขายบัตรนะคอปเตอร์เอาขายบัตร
คุณครูคะคุณครูคุณครูหนูขอหมอนหน่อยสิ
เอาตรงไหน
ได้ครับอ่ะ เอาหมอนให้พี่น้ำตาลหน่อยลูกเอา
อยากเอาทรงนี้แหมที่ที่พี่ทำให้อะที่พี่แบบ
แกม เอา
ต้องเลยนะ
คอปเตอร์ขายบัตร
โอ้
ทรงอะไรจำได้บอที่ว่าเราถ่ายโปสเตอร์อะแต่ว่าแค่แค่เป็น
กะ อันประตูกับว่าล็อกไว้แม่มึงเพิ่นกระได
เอามันร้องไม่ได้ลูก
หางม้าที่มันมาครึ่งหนึ่ง
เดี๋ยวหนูจะล็อกให้ไง
พี่เข้าเสร็จแล้วพี่เปลี่ยนเสื้อ
เข้าใจไหม
เคาน์เตอร์ขายบัตรครับ
อืม
สวัสดี สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ทุกคนเด้อ
สวัสดีค่ะ
ใช่แบบ
อืม
ผมน้องคอปเตอร์โตเกียวมิวสิก กาสิมาบอกแม่แม่ว่า ผมสิโอ้ย
ต้องใส่ชุดไปไหม
เอาไหมครับ
สุดไหม
แม่แม่ครับ
เอฟซีซื้อ
บัตร
มีแฟนเราไหมเนาะ
อีพี สิบเอ็ด
วันที่สองก็กลับไปไหม
เปิดขายแล้วด้วยครับแม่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 อย่าลืม
อี พีสิบเอ็ดคืออย่างครับ อี พี สิบเอ็ดคืออย่าง
โอ้
เป็นเรื่องระทึกสุดร้อน
บอแม่นเรื่องระทึกสุดหลอน อี พี สิบเอ็ดคือเดินสาย
มา
โอ้เดินทาง
on tour แมน
แปลว่าอีพีสิบนี่
มาวันที่สอง
สิบสอง
ผ่านไปแล้ว อี พีสิบอ่ะนะ
เอา แล้วว่ามันเป็นอันเรื่องระทึกสุดร้อนกับ
โอ้ยสุดท้ายก็กลับมาบินได้ไหมวะ
เรื่องระทึกสุดหลอน อี พีสิบสอง
ถ้าตอนเช้าเราจะไปหาเดิน
เออทำดี
เรื่องระทึกสุดหลอนใน อี พี ที่
ที่สองตัว
สิบสองครับ อี พี ที่สิบเอ็ดก็คือเราจะเดินสายยาวๆครับ
โอ้ที่ทักที่จะเป็นไลฟ์ไลฟ์สดนี่บอ
เป็น แมนครับก็คือกทมแต่ว่าวันนี้มื้อนี้บ่ทันได้มีทีมกล้องพรุ่งนี้น่าจะมีทีมกล้องนะครับเพราะว่า
มันหลวมมาก พี่น้ำ
อี พี ที่สิบเอ็ดเนี่ยก็คือเป็น on tour นะครับ on tour กทมพี่น้องสคริปต์บ่คือเก่าเด้สคริปต์ก็ไม่เหมือนเดิมก็มีเพลงใหม่เข้ามานะครับสคริปต์ไม่เหมือนเดิม
พ่อแม่แม่อาจจะสิได้อาจจะได้เห็นเพราะเขาน้องเขาเติมว่าได้ใส่ส่งนี่ครับมัน
เล่นเกมอยู่เลย
ใช่ยังไง โอ้
ซื้อแต่นี้มาใส่
ยไปเอามาแต่ใส่อีกสลุงถามเลย
ของพ่อใหญ่
พะเงี้ยเด้
บอดิ
แม่กันเท่าอยู่ใส่บ่ได้แม่กันเท่า
ฮะ
แม่กันเท่าอยู่ใส่
แต่กระเป๋าเชิงโดดแต่ว่าอันนี้ขอเป็นวัยรุ่นก่อนนะครับ
ไม่เนาะ
โอ้ยเออเป็นยังไง
บ่เคยเห็นซุมหมอแค้นคุณเขา
วัยรุ่นคีโม
อ่า
เล่น
อยากแค่มาเลย
อ่าอ่ะ
ดาส่วนแต่ดากันบ่ครับซี่แกม
เหลืออันนี้ด้วยเลยนะ พี่พี่น้ำคะ เดินข้างๆด้วยนะคะ
กินเกลือแร่กับยา ธาตุน้ำขาว แมนครับเวลาผมท้องเสียผมจะกินได้ธาตุน้ำขาว
ไม่ได้ผมทองเสียก็คือจุกมือ
เออ จริงๆคือบอแมนตื่นขึ้นมาแล้วเห็นพ่อบอสบอกว่าคือตื่นขึ้นมาพี่ก็เป็นแบบนี้อยู่แล้วไหม พี่ต้องของน้ำเมียงสิบอ เราเห็นบอส
ตกใจเบิดว่า
วัด
ไปจูบดิน
วัด
อืมเห็นบอสพูดบอกว่า โตเกียวมิวสิคท้องเสียกันทั้งค่ายเอฟที่กับทั้งมาถามว่าครูเป็นไหมครูเป็นไหมคะสำหรับคุณครูเป็นไหม
คู่เป็นตะกอนมูค่ะคู่เป็นตลอด
เยี่ยมมุกอะ
คุณครูเป็นไหมคะคุณครูท้องเสียไหมจริงๆเราคือมันแยกบ่ออกพอผมเป็นเกียบซุมือ นะครับที่ได้ไปหาหมอบ่อยเราเป็นแค่ครั้งสองครั้งนะคือมันเป็นมานานแล้วแล้วก็เข้ากับกินยาแล้วมันก็บ่ดีขึ้น ก็เลยนี่แหละไปหาหมอครั้งไง
เป็นเกือบสู้มือพนะ
เออเป็นเก็บซุมือ เวลาไปปตทไปเวลาไปงานน่ะสิคือหนึ่งคือเราจะจอดปั๊มเนี่ยคุณชินจังไปของน้ำรถจะมาเป็นหยัง
โอ้ยสุดกับล้วมหลวม
วันที่สามเราไปได้แถวไหน
แต่มันน่ารักมากเลยนะ
คุณครู ล่ำใส่คู่เกิดยังขึ้นเลย ครูต้องไปเช็คให้แน่แล้วนะ
ไม่ใส่ละ
ทำไมอ่ะ
มันหลวมเกิน
ขอปล่อยน้ำเสนาน้องครูกับน้องน้ำตาลพร้อมโอนค่ะหนึ่งพันบาทป้าด
ป๊าดแต่ว่ายังมีอยู่แล้วนะคะขอบคุณค่ะโอนมาเลย
เออโอ้ยสงสัยเดี๋ยวนี้เราจะได้ร้องแล้วนะน้องน้ำตาล
ผู้ใด
เออขอบคุณนะคะเงิ นจะใส่สคริปต์ให้นะ
ปล่อยน้องเสหน้าน้ำ
ไปนั่นนะน้อง
คนละหาร้อยนะคุณครู
อืมจัดไป
หนูเอาเจ็ดร้อยห้าสิบเนาะพอสองร้อยห้าสิบ
เอาคือหาความคิ้วลายเถอะ
น้าท้องน้อยน้องแหง
นี่ ก็คือ
แต่เสร็จแล้ว
อยากให้
คนนี้
คอปเตอร์
อาย
ได้
มาแต่งแล้วเร็ว
เข้ามา ซอยน้อง
ฟาสไม่เห็น
ก็คือคนนี้ได้
เสร็จแล้วใช่ไหมคะ
เสร็จแล้วค่ะไป
ใส่กระทะเดียว
ยังไงเหรอ
แม่นพี่น้องความชอบไผความชอบมั่นความชอบบ่คือกันนะครับบ่ได้ว่านะครับความชอบของแต่ละคน
ต่อเลยเหรอ อยาก
เสร็จแล้ว
บางคนมักเกาหลีมักติ้งเกาหลีมักหยังบางคนก็
แต่ก็ทำ
เออคอปเตอร์ถ่ายคนเลิกอะ
มักสไตล์แบบ
พอเจอมันโดน
บ้านๆชิวๆบางคนก็มักแบบเทาๆบ้านๆนะครับ
หนูหนักขึ้นคนที่สอง
อ๋อพี่น้ำทำไมผมเป็นแบบนี้
ความชอบของเด็กน้อยแต่ละคนบ่คือกัน
ยังเกาะคอปเตอร์มันยังเกาะ
นะครับ
มันก็สวยแล้วเนี่ยล่ะ
โอ้จนเอาพังเนาะโอ้
นะ
เอี่ยมคือภาพ
มองมองมอง
ใส่ขนาดนี้เลย
มันไม่สวยอ่ะ
เนาะ
ต่อไปพี่อาร์มทำให้ดีกว่า
คือคือลูก
ทำไม
พี่อาร์ม
แกมแกม
มัน
ว่า
คู่ที่ทำมันคือโหลด
มานี่หน่อยลูก
กันไม่นานเท่าไหร่
ไปยัง
กล่องบนกล่องเนี่ย
เอามาถ้าตั้งคานเด็กอะไรแบบนั้นตัว
แกมมานี่หน่อยมาลูกซิให้พี่หน่อย
มันกองกันแค่บนกองโทรศัพท์กันเสร็จแล้ว
เสร็จเสร็จพ่อเสร็จพ่อก็เดิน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 ใช่เดินเดินเดินใช่เดิน
จึงจึง
เธอหันไปก่อน
วันนี้ใช่ครับวันนี้ก็จะมีไลฟ์แต่ว่าเป็นไลฟ์ผ่านโทรศัพท์นะครับแต่ว่า วันพรุ่งนี้นะครับก็จะเป็นไลฟ์จากทีมบ่าวภูไทยสตูดิโอนะครับ อี พี ที่สิบเอ็ดนะครับ อี พี ที่สิบเอ็ดก็คือจะเป็นไลฟ์สดกลุ่มปิด
ไม่ได้
on tour นะครับเดินสาย
หมุนไป
on tour กทมเพราะว่ารอบนี้เรามากทมค่อนข้างที่จะหลายวัน ว่าเป็นเจ็ดแปดมือมันบอกเป็นบอ
ตาม
อะไร
เฮ็ดได้มัน
แม่นบอตาล
ขอสายชาร์จหนึ่งเลยได้ไหม
จะซี่แกมเฮ็ดบ่ได้
ใช่ไหมพี่อาร์ม
เบิ่งจะจับ
รอบนี้เรามา on tour กทมประมาณเจ็ดแปดวันเลย
เอาสอดสายชาร์จ อันไอโฟนหนูได้ไหม
เดี๋ยวแต่งหน้าอยู่ลูกแป๊บนึง
สามสี่วันนี้แหละ
เราเอาไป turn iPad ได้ไหมนี่
ไม่ได้มันคนละรุ่น
อะไรขออะไร
ไม่ได้มันเป็น
เมื่อนี้เพิ่นได้
อุ้ยคุยกับเพ
แท็บเล็ตเด้คอมพิวเตอร์เพิ่นได้แท็บเล็ตเด้เอ้า
ขายจะบ่นี่
พี่น้ำติดให้หน่อย
อ่าขายอย่างไหนเอฟซีซื้อให้
ขายไม่ได้ลูก
ไม่หมายถึงขายไปซื้อไอโฟน iPad
ไม่ได้จ้าของ
ขายไม่ได้
ของผู้สนับสนุน
ขายไม่ได้ผู้สนับสนุนเอาให้ลูกไหนเบิ่งดูเอาอ่างดูป่ะเนี่ย ไหนเบิ่งดู คอปเตอร์ไหนช่วยไปแม่ดู ป้าถูกแล้วไม่หอดรูปพระเอกหน่อยอยู่ในจอ
เถิดเถิดพ่อเถิดพ่อขอเดิน
นี่รูปพระเอก สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านเลยนะครับไปยังป่ะเนี่ย
เอาโทรศัพท์ครับ เอาไปเลยวะ
นี่ได้เคียงนี้บ่เลยเนี่ย ของบ่เลยเนี่ย
ไม่ได้มุกสาวาปึ้ง
อย่างคือปึ้งปึ้งอย่างคืออย่าง
ดูสิบ่ได้
ว่าตอนนี้ร่องพื้นอยู่เบิ่งพี่น้องเบิ่งสีแก้มแต่งหน้าคู่
เสร็จแล้ว
เดี๋ยวหาโทรศัพท์ให้หนูเลย
นะ
สีแก้มแต่งหน้าฮะ
ทำไมโทรศัพท์หนูหาย
พร้อมเรียงค่ะ
โลลองหาดูสิลูก
หลับตานะคะ
เดี๋ยวสีบ่ท่านได้
บอมันฉีดได้เลย
บ่ท่านได้เทศหน้าโอ้ยน้องเอาสอนแต่งหน้าคุณครูเอา
โอ้ย สะดวงขี้
เอาเอาทิชชู่กระดาษเปียกมาเสียหนาพุ่นละไป
ไม่นี่ที่สูบเปียก
เอา เอามันบ่มีกระดาษทิชชู่เปียกจะฝ่ามาข้าม
ไม่เป็นไรค่ะ เพราะแต่งหน้าในฉบับอินเดีย
เสียยัง
เอาสีหน้ามาทาตา
เอาขายบัตรก่อนนะเอาขายบัตรก่อน
คนที่จางเดี๋ยวดังทับ
อย่า ลืมซื้อบัตรกลุ่มปิด อี พี สิบเอ็ด เร็วๆนี้นะครับบอกว่าเราจะได้เริ่มดูตั้งแต่วันนี้จนถึงวันกลุ่มปิดเลยนะคะ
งานผับยังสบาย
มองมองมองแต่แต่แต่มองมองมาสายตา
หน้าสดอยู่พี่น้องหน้าสดอยู่นะครับบ่ว่าแพนกล่องมาหาเจ้าของบ่เป็นหยังเด้เพราะว่าเจ้าของหน้าสด นะครับ
พี่ก้องเหรอ
ฝากด้วยนะครับ ฝากซื้อบัตรซื้อตั๋วกลุ่มปิดด้วยนะครับ อี พี ที่สิบเอ็ด ก็คือเราจะเดินสายยาวๆเลยเขาจะเดินสายยาวๆพี่น้องงานกทม อี พี ที่สิบเอ็ด ส่วน อี พี ที่สิบสอง ก็คือจะเป็นละครเวทีเหมือนเดิมสิเป็นไลฟ์สดสตรีมมิ่งคือเก่านะครับ แต่ว่า อี พี ที่สิบสอง เนี่ย จะมาในรูปแบบเรื่องราวสุดร้อน เรื่องผีเป็นตาย่านแล้วก็มีความแบบ น่าสงสารนางเอกแน่มีน้ำตาไหลไห้ใส่กันแน่โอ้พี่น้องไม่อยากสิคิดภาพ อี พี ที่สิบสอง นะครับ แต่ว่าวันนี้ แต่ว่ามื้ออื่นนี่ก็คือจะเป็นกล่องใหญ่ไลฟ์สด
หนูถือไปใส่หนูนึกเร็ว
อี พี
ไปเลย
หนูเดี๋ยวมาบังไฟ
รอลิงก์เด้อพ่อใหญ่ชินจังครับครับเดี๋ยวแอดมินสิทยอยส่งนะครับเด้อเอา
ไปห้องไหน
ตอนนี้พี่กองว่าอยู่มาแล้ว
Love me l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 ove ดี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 เฮิบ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 
อันนี้เนี่ย
อะไรอ่ะ โอ้
หิวเขาเว้ย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ขายบัตรเด้อแอะขายบัตรเด้อแอะ
ขายบัตรบ่
ครับผม
พี่น้ำไม่รัก
เป็นเพิ่นซื้อเบิดละบ่เบิดสี่พันหาคนนี่
บอเบิร์ดไหนซื้อ
เป็นเพิ่นท่านนี่ท่านได้ซื้อซะบ่
อีแม่เรากำลังจำปนอยู่ท่านไหนซื้อ
โอ้ย บ่เทื่อเพิ่น
ไม่รักพี่น้ำแล้ว
เพิ่นแม่นมันซื้อเบิดละบ่เพิ่นมันซื้อเบิดละบ่ พากันซื้อละบ่ครับเอิ้นพี่ๆแม่ๆครับ
แม่แล้วว่าซื้อบ่ซื้อก็ยังแม่ดอกทาซะมา
โอ้ย ซื้อมาเป็นกำลังใจให้บักหลานเด้อครับ
อุ้ยเรียกลา
ปักหลากอง
บักลา
กอง
จ้า
บักลากล้องเอฟซีมาชอบพี่ก้อง
ของไปเลยใช่ไหมนี่
ชอบพี่ก้องแต่งหญิงมากเลยค่ะ
ใส่อีวาบ่ทันได้มีดอก
เอาเลย
ไม่ใช่หมายถึงว่าเราไปกรุงเทพเลย
เรานอนเลยเรานอน
วายุ
เอาทำไมพี่อาบอกว่าไปกรุงเทพ
อันนี้ไม่ได้ข่าวไม่ได้ใส่นี่
เอ้าก็หนูก็หนูถามคนขับ
ฮิสมีอัพมาแล้วสันว่าเพิ่นว่าฮิมีอัพมาแล้ว
เราพอขับรถขับรถบอกว่านอน
หางเต่าคู่
เพราะว่า
คือบออยู่หน้าผาก
เราจะกลับมา แล้วก็
ไม่
ออก
มันน่ะแมนมันน่ะแมนหางเต่ามันน่ะแมนหางเต่ามันเป็นคล้ายๆว่าผมผมกันเนี่ยพี่น้องมันกันแล้วมันกำลังยาวนั่นแมนหางเต่าเลยครับ
เอาแล้วถ้าสมมุติเราไปพรุ่งนี้มันจะทันเหรอ
อืม
ถามว่าพรุ่งนี้มันทันไหมมันก็ทันถ้าเราออกจากเช้าไง
ทางที่ดีก็คือเป็นวันนี้ไปนอนนั่นเลย แล้วนอนยาวๆเลย
หนูก็อยากไปวันนี้เหมือนกันเพราะว่าจะได้เราไปถึงเร็วๆ
ใช่ดูที่นอนเราสิ
ใช่ค่ะ
ก็นั่นแหละ
อยู่หอแล้วก็มีหมอ
อยู่หันเจ้าภาพจ้างที่สอนในคืนละพันสี่
คนขับเขาจะขับไหวไหมล่ะ
น้ำตาลก็ขับช่วยสิ
พี่เตาไอ้น้ำก็คือ
มี
เจ็ดชั่วโมง
ไฮซี่
โรงแรมหรูมาก
ไฮซี่แกไปนั่งนา
เจ้าภาพ เจ้าภาพเปิดโรงแรมให้หรูมาก มีสาไว้หน้าพร้อมคืนละหมื่นคืนละพันสี่นะครับ
แต่ที่แกมไปนั่งขัง
แต่ว่าอยู่นี่ก็คือหนึ่งก็คือที่พักมันสีค่อนข้างสี
วันนี้จะไปนั่งกับพี่บลอน
ห้องพี่สี่คนอ่ะ
กอกกอกอยู่
ห้องพี่สี่คนอ่ะจะนอน
เราไปกรุงเทพเหรอเราไปกินตีเลยดีกว่า
โอ้
ไปหอดจังมงกร
เอื่อยแล้วก็กินแตจินดาตีหน่อยอยู่นี่แหละเอื่อยแล้ว
สั่งแต่งหนาก็บ่สั่งแต่งหนาโอ้ยเนาะ
ช่างแต่งหน้าซีแกมอย่างก็คือดีคู่บอกมือนะ
ดอน
หมอลำ
เออ
หมอลำซีแกมหน่อยลูกหัวกุด
ยังไม่ปอน
หมอลำซีแกมหน่อยลูกหัวกุดเนี่ย
ไอ้ปอนคนไหน
เนี่ย
หมอลำซีแกมหน่อยลูกหัวกุดวันนี้ก็สิขึ้นหม้อหนึ่งแล้วเด้พี่น้องวันนี้ก็สิเป็นผู้บ่าวมัธยมแล้ว
โอ้ยดี
มาผู้สาวบ่
ไม่ค่ะ
ฮะ
ใครเนี่ย
หาว่าพออีก
โอ้วันพอแล้วให้ไอ้เขาโทรให้นะคอปเตอร์ให้ไอ้เขาโทรให้
อีกว่าในใส่อี
โทรศัพท์เสียว่าสันวานหาโทรศัพท์บ่เจอ
นี่
นี่แหละมันเก็บไม่เป็นที่คอปเตอร์ให้ไอ้เขาโทรให้ลูก
อีกเจ้าหน่อยนี่แหละเครื่องอันนี้แบบนี้
ใจมาไอแพดบ่ไอแพดมันเขียนไงอยู่
ชาระกีกาเปาะ
นี่เด้โทรศัพท์ผู้ใดในบ้านขอรออยู่นี่
สม
เนี่ยมายืนคำไปที่
มาเป็นแม่
มาเป็นอากาศกระดาษ
หาไม่พออ่ะ
เซระบัตรนะแม่
อยู่ใส่เหรอคอปเตอร์ได้ยินเสียงบ่
นี่เลย
โอ้ยกระแม่นแล้วเนาะเอากระเป๋าบังทับไว้
ตอนนี้เวลาสองทุ่มนะครับ
อ๋อตอนนี้สองทุ่มแล้วตอนนี้สองทุ่มแล้วเอานั่งลูกนั่งนั่งมันบังไฟสั่งจังไหน
พี่แตม
ไปใส่
เปลี่ยนชุดค่ะ
ไป
ค่อยไปเปลี่ยนไป
ใส่ชุดไหน
แห้งดำอยู่
ใส่ชุดสีฟ้าค่ะ
ช่างแต่งหน้าก็ไม่ได้แต่งให้มันขาวเลยเหรอ
บางมือคือจังลาสิเที่ยวทางบ่โซ
พี่จองขอหมอนได้ไหมอ่ะ
สู้ผมอย่าง
เอาคือบอลสีผ้าไปเปลี่ยน อันสีฟ้าทำเวลา
ไปพาซีแกมไปเปลี่ยนชุด
เดี๋ยวเร็วนะอีกลิเก
ไปเองเลยกระซังแล้วแต่บอก
โอเค ฉันรักเธอนะ
ก็แล้วแต่
ฉันรักเธอมาก
ทำแบบนี้นะ
ไปเองเลยกระซังแล้วแต่
นายฉันรักเธอนะ
เสร็จแล้วจ้า
เอาไปเปลี่ยน
เริ่มดีเริ่มดีเริ่มดี
เอาไหมสแตมส่งคู่กันไหม
อะไร
นึกว่าเป็นหญิงลี
เอาขายบัตร
ตอนไหนนี่
ขายบัตรได้เบาก่อน
สวัสดีครับ พี่น้อง
มี
ไม่รู้ใครบอกอ่ะ
โอ้ยกองแตกเนี่ยคือไม่แต่ว่าอย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วกันด้วยนะครับผมนะโอ้ยเบาไทยกับแมนนี่นี่แต่ที่หนึ่งอะเนาะทำไมจะพูดไทยไม่ได้ถ้าพูดคล่องก็ได้
เป็นคน
เด็กชายผู้ที่เขามีอายุ สิบเก้า ปี เขาได้เดินทาง
ซื้อบัตรซื้อตั๋วด้วยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ไปถึงคนที่อยากซื้อบัตรด้วยนะครับผม
อยากใส่บ้าง
ให้ไปถึงหลาน
แม่นเพิ่นซื้อเบิดละบ่มันสี่พันหก สี่พันเจ็ดคนนี่ครับเพิ่นเพิ่นซื้อเบิดละบ่คุณครู
มามีมามีมามี
ซื้อมาแล้วบ่ครับพี่น้องซื้อมาแล้วบ่
เพิ่นเพิ่นซื้อเบิดละบ่คันซื้อ
ดอกกระเหลือ
คันซื้อแล้วขอหัวใจรัวๆหน่อยนะจ้า
ใครซื้อแล้วกดหัวใจรัวๆมาเลยครับ
อืม
กระเหลือไว้ให้ผู้ที่ยังบ่ทันได้ซื้ออยู่ บ่ซื้อเบิดดอก
พี่แกมเตรียมพี่น้องครับ
มันสิค่อยๆล
ก็บอกไปก่อนแค่ว่าพันเพิ่งอะไรน่ะบ่บอก
ชอบก้องวายุร้องเพลงเพราะสันว่าโอ้
ใส่
เด้
จะต้องสั่ง
ผม ลองพ่อใดครับ ผมก็ลองไปตามตามเพลงผมน่ะ Love me love me เออนี่ ผมผมเพิ่งสอนอัน ผมเพิ่งสอนคอปเตอร์มาคอปเตอร์ลูก Love me
ลูกข้างในตอนนี้
Love me love me
อย่าไปแกล้งกันสิแกม
คอปเตอร์เอาลองดูคอปเตอร์
คอปเตอร์
คอปเตอร์อ่ะ
ไอ้ที่สอนมาเร็ว
คอปเตอร์ลองนะลูก Love me
Love me love me
Love me love me love me to me you me
บ่แม่นไม่ได้มุกสาวว่าปึ้ง
ไม่ได้มูสาว่าปึ้ง
คอปเตอร์เอา Love me ขึ้นยังพอกล่องสอน
ปึ้ง เพียงวิปึ้ง